สวัสดีค่ะทุกคน ปอยเองนะคะ วันนี้ปอยก็จะมาเรียกว่ามาทำคลิป มาทำคลิป React นะคะ คอนเทนต์แรกใน YouTube ของพี่มาร์กนั่นเอง จริงๆมันเป็นคลิปที่สองของมาร์กแล้วที่มาร์กลงนะคะ แต่แต่แต่คลิปแรกที่ลงเนี่ยปอยไม่ถือว่าเป็นคอนเทนต์ละกัน เพราะว่ามันเป็นเหมือนคลิปขอบคุณที่แบบยอด Subscribe มันถึงอ่ามันถึงหนึ่งล้านคนนะคะ อืม ก็เลย ถือว่าคลิปนี้เป็นคอนเทนต์แรกของมาร์กละกัน แล้วก็วันนี้ปอก็อยากจะมาถ่าย react คลิปคลิปนี้ ดูจากหน้าปกแล้วก็แบบน่ากลัวว่าแบบข้างในจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์วันที่มาร์กกลับอเมริกานะคะ ซึ่งก็มีพี่เรนดี้คอยตามถ่ายคลิปอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงสำหรับคอนเทนต์ของ MarkTuan กำลังเก็บกระเป๋า โอ้ยเหนื่อยแล้วพ่อหรือยังไงเนี่ย
Put my little stuff. I think I'll just leave these here. But he loves it, huh?
ของเล่นไมโล
Or give these to him. I have to get him a new one, so.
อืม
차가 좀 멀리 있어.
ไม่สีแดง
Let's check up, guys. Goodbye, house.
โอ้
Alright. Goodbye, house. Let's go. 촬영하고 있거든?
อ๋อคอกับพี่จินยองด้วย
나 여섯 시 비행기, 여섯 시 반?
พี่บียุกยอมแล้วก็แจ็คสันไปส่ง ตอนนี้พี่คอกับพี่จินยอง
It's crazy.
I'll see you soon.
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ใช่เนอะน้องไม้ไม้ไมโลลูก โอ้ยเฮียหล่อมากเลยอะทุกคน
See you soon. Hello. Bye, guys.
เอ้า อุ้ย นึกว่าน้องแบม แบมไม่มา ไม่เห็นยองแจด้วย
Jack!
Is he leaving right now?
Jackson!
Just say bye right now.
Jackson!
ทำไมอะแจ็คสัน อ๋อ
No, no, no.
อ๋อ
코로나 조심해라.
โอ้ ระวังโควิดด้วยนะ
파이팅.
See you next year, bro.
야, 형은.
다시 안 아예 안 가는 것도 아니고. 그 분위기 아니야 지금.
너무 슬프네 또.
โอ้ย พี่มาร์กกับเฮียคือแบบ
I'll see you soon, Jack.
Me too. One suitcase, one bag.
อ๋อ ไมโล
Randy, how many extra suitcases are we checking in total?
<laughs> น่ารักจังเลยอะลูก ไม่ไม่ อ๋อ ฮะ
Man, 건강해.
อ๋อ พี่มาร์คโทรคุยกับยองแจด้วย
파이팅.
ยองแจไม่ได้มาส่งแน่เลย
Alright, bye bye, man.
โอเค
Love you too.
โอ้ love you อ้าว
Hey. Yo, Bam.
อ้าว พี่มาร์คโทรหาน้องด้วย
Okay.
โอ้แฟนไม่ไหวเอา
Time to get on the plane.
ช่วยกันครั้งนั้นละ
You too. Peace, Bam. Take care.
Take care.
ถึงแล้ว
Hi, Hamza.
วาย สวัสดีต้นเนียน
Welcome home, Mark.
คนไปรับพี่เยอะมากเลยค่ะ เขาเรียกไมโลกันใหญ่เลย โอ้ยปลาต้วนเมื่อกี้
黄头发的，我这是。后来想想没看到你，当然
แม่ ถึงบ้านแล้ว น้องคิด ขอเวลาสักพักจบแล้ว โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ เรียกว่าเป็นคลิปคอนเทนต์แรกของของช่องมาร์กแล้วกันคลิปแรกปอยไม่นับเนาะ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคอนเทนต์แรกของพี่เขาแล้วกัน ทำไม <laughs> คอนเทนต์แรกก็ทำน้ำตาแตกแตนแล้วอะทุกคน โอ้ ทุกคนมันหลายความรู้สึกมากนะคะในคลิปคือ ทั้งเจ็ดคนน่ะ คนที่ไม่ได้ไปส่งก็คือโทรหาทุกคนเลย พี่พี่จินยองก็คอลมานะคะยองแจก็ โทรคุยกัน ก่อนขึ้นเครื่องคือคุยกับน้องแบม <laughs> น้องบอกจะไปหาคนพี่ที่อเมริกาด้วยนะคะ <laughs> น้องบอกจะคิดถึงพี่ <laughs> ทุกคนช่วยด้วยฟังไม่ไหว คือประทับใจจังเลยอ่ะ คือมันหลากหลายความรู้สึกมาก ถ้าจะว่าเรียกว่าเศร้ามันก็ แปลว่าบอไม่ได้อยู่ใน stage ที่เศร้าแล้วอะเหมือนเราทำใจกันมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งแล้ว มาถึงวันนี้หลังจากที่ได้ดูคลิปพี่มาร์คความรู้สึกที่รู้สึกได้ก็คือแบบอย่างแรกคือ ก็เซเว่นโคตรรักกันเลยอะ พี่แจ็คสัน พี่บีขยอมไปส่งพี่ได้ใช่ไหมคะ คือเขาก็ไปส่งกันอะ ทุกคน ดูยังดูรักกันแบบแน่นแฟ้นมากๆนะคะ แล้วก็คนที่ไม่ได้ไปส่งก็คือโทรคุยกัน แจ็คสันกับมาร์กอะทุกคน ช็อตที่แบบมาร์กเรียกตามหลังเฮีย แล้วก็แบบเฮียวิ่งกลับมากอดมาร์กอะ คือแบบ คือ คู่มาร์กกับแจ็คสันอะเป็นเป็นคู่เพื่อนที่ปอรู้สึกว่าเขาสนิทกันโดยไม่ต้องพยายามอะค่ะ หมายถึงว่า มันเป็นความรู้สึกเหมือนสองคนนี้อะ คือแค่มองตาเขาก็รู้ใจกันแล้วอะ คือปอยมองว่าเขาเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ แล้วยิ่งมาเห็นแบบนี้คือสองคนกอดล่ำลากันหลายครั้งมาก อืม นั่นก็เลยแบบ <sighs> น่ารักนะคะ แล้วก็พี่บีก็คือพี่บี leader ที่ดีที่สุดจริงๆ มีบอกให้พี่มาร์คระวังโควิดด้วยอ่ะ <laughs> คยอมก็คือแบบน้องเล็กที่แบบ เป็นน้องพี่มาร์คจริงๆนะคะ ส่วนยองเจก็น่ารักมาก บอกคนพี่เลยว่าแบบผมรักพี่นะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ย จินยองน่าจะติด ติดธุระติดงานนะคะ ก็เลยไม่ได้มาส่ง ส่วนน้องแมมก็คือแบบ ปอเข้าใจน้องมากๆเลยอะที่ที่ไม่ไปส่งคนพี่แล้วแบบ คือ ไม่คิดว่าจะได้เห็น โมเมนต์ที่เขาแบบวิดีโอคอลคุยกันจริงๆอะ <laughs> น่ารักมากๆเลย น้ำตาจะไหลตรงที่มาร์คบอกว่า take care นะ มาร์คบอกให้น้องดูแลตัวเองอะทุกคน <sighs> สรุปก็คือคลิปนี้เหมือนหมาเลยอะทุกคนคลิปมากๆก็คือแบบตอนม้ากอดกับม้า แววตาม้าก็คือแบบว่า เออ นั่นแหละค่ะ ขอบคุณ MarkTuan ที่มาเป็น ก็อตเซเว่นให้พวกเรารักจริงๆ ขอบคุณครอบครัวของมาร์คด้วยที่ยอมให้พี่เขายืนอยู่ตรงจุดนั้นตั้งนานนะคะ วันนี้ก็ได้กลับสู่อ้อมกอดป๊าม้าแล้วเนาะ ก็ขอให้มาร์คมีความสุขก็พอ ส่วนเราก็ ช่วยกันดูคลิปของพี่เขาเยอะๆ สนับสนุนพี่เขาในใน way ที่พี่เขาเลือกนะคะ สำหรับคลิปนี้ปอยลาไปก่อน ถ้าได้ลงก็คงได้เจอกันในช่องนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่